แป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับพี่ขอดู เรื่อง All Star แป๊บหนึ่งที่มันไปแข่งแป๊บหนึ่งนะ แม่งเรียวร้อยจัดเลย
ไอ้บัสไม่มาเหรอวันนี้
ที่มีการขโมยรถกันมีการโดนเดี๋ยวนี้โดนปรับ-5 แต้มซึ่งวันนั้นไม่มีเลยไม่มีการปรับนะครับเรื่องการขโมยรถรวมถึง SB เจอเบอร์ลินมีการปรับตรงนี้ไม่มีการปรับครับเพราะว่าผมเป็นคนปรับลบคะแนนเอง
โอเคครับพี่อาร์ตแล้วที่เขาบอกกันมาล่ะทุกคนที่เขาบอกว่าเอ้ยขึ้นรถไม่ได้ขโมยรถไม่ได้นะแบบนี้โดนปรับนะอันนี้คือยังไงฮะหาที่มาให้ ทางด้านของผู้ชมหน่อยได้ไหมตรงนี้
ซึ่งวันนี้เราได้คุยกับทางคือเราก็ถามตัวของทางแฟมด้วยว่าแฟมเนี่ยมีกฎห้ามขึ้นขโมยรถไหม มันทางแฟมก็แจ้งเองว่าไม่ได้มี แล้วก็ทางทีมงานเราก็รู้กันหมดเลยว่า ไม่มีกฎข้อนี้ว่าห้ามขโมยรถ เพราะว่ามันสามารถเบิกได้ตลอด
เท่ากับว่าคือ ที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรพี่อาร์ตนัวกันไปคิดกันไปเองแบบ
คิดไปเอง
ใช่ใช่ใช่
นี้เป็นไปได้ไหม
มันอาจจะไปในส่วนของการห้ามปล้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูหน้าที่7ลองดูหน้าที่7หน้าที่9หน้าที่9หน้าที่9
เดี๋ยวเผื่อมองไม่เห็นครับรบกวนสเต็ง F11 ให้ทีนึงจะได้จอใหญ่ๆไปเลย
หน้าที่9เนาะเฮ้ยหน้าขอ หน้า7ครับโทษที หน้า7หน้า7โอเค เนี่ยในส่วนนี้ครับการห้ามปล้นเนี่ยคือห้ามปล้นของในตัวครับไม่ใช่ห้ามขโมยรถครับ
ใช่เลย
อ๋อนี่ก็คือที่ทุกคนคือเข้าใจผิดกันไปเพราะว่าจริงๆแล้วคือห้ามคือห้ามปล้นเท่านั้นแต่ไม่ได้บอกว่าห้ามขโมย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคถ้าตรงนี้ก็ ถือว่าเข้าใจกระจ่างแล้ว นะครับผม มีตรงไหนอีกไหมครับพี่อาร์ต
มันจะมีในส่วนของ จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าถ้าเกิดเราหักลบสมมติว่าถ้าเกิดทาง LK เนี่ย
บูลลี่เหรอ
ทาง ITK เนาะโดนลบเนาะ อย่างเช่นนะมีคนบอกว่า โดนขโมยรถลบ5แต้ม ทางบูลลี่ลบ5แต้มบูลลี่ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าบูลลี่เนี่ยลบ5แต้ม
ฮะ
บัฟ OC ลบ20แต้มนะครับไม่ลบ20 แต้มนะ
พี่ตอดพี่ครบแล้วพี่เอาออกเอาเข้าตามที่ผม
บูลลี่อะ ลบ 5 แต้มนะครับเท่ากับทาง LK
ลงรายชื่อเลยพี่เอาออกก่อนแล้วค่อยเอาเข้า
ทางหรือ ATK เนี่ย จะเหลือ0แต้มถ้าเกิดมีการลบจริงๆ
โอเคครับบอกน้องลองรอก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปไหน
นะครับ แต่ประกอบด้วย
ได้
เดี๋ยวคุย
คำที่
พี่ตอด
กันยาว
ไฟสุดท้ายของตัวของที่
พี่แล้วก็มีเรื่อง RR พี่ เขามา
ทำไมอ่ะ
หน้าคาสิโนนะครับ
ชวนเล่น 20 20
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน
ทางสตาร์
แป๊บ
ได้
ได้ครับพี่
นึงพี่ดูกัน
มีหลุดบัฟพ่อออกมาเท่ากับเป็นลบ5 จะกลายเป็น 0ต่อลบ5นะครับ
มีคนหลุดด้วยเหรอ มีคนหลุดด้วยเหรอ
ก็คือไม่ทันอยู่ดีคะแนน นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยสรุปว่าเป็นสกอร์นี้ก็คือเราก็โอเคไม่ต้องตัดลบเพราะเงินขนาดก็ไม่พันอยู่ดี
อ๋อ
นะครับ
ซึ่งจริงๆแล้ว
ซึ่งการที่เรื่องของบัฟพ่อเนี่ยเราไม่ได้เราได้ทำการสอบถาม
ไม่มีหรอมีหรอ
ทางทีมแล้วก็มีคนบัฟหลุดจริงๆ
ครับผมซึ่งจริงๆแล้วคือเหมือนสกอร์เนี่ย5-0อย่างนี้ได้ไหมเอ้ยเท่าไหร่นะ10 10-0ก็คือเอาจริงเผิติดลบด้วย
ต่อ 0 ต่อ 5เหมือน0 ต่อ 5มากกว่า
ไอ้บัสก็โดนบูลลี่นะมันโดนหักแต้มโคตรเยอะเลย
เอาเหมือน 0-5 ด้วย
ครับ
ไอ้บัสไปบูลลี่เขาไง
อ่ะโอเคอ่ะมีอีกข้อหนึ่งครับพี่อาร์ตที่เขากำลังถามกันมาเยอะวุ่นวายเลยทำไมถึงต้องสุ่มเมืองใหม่
ครับ ทำไมถึงต้องส่งเมืองใหม่เหรอที่อันนี้ก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าด้วยความที่เบคอนเนาะเบคอนเองเนี่ย ถ้าเกิดเราเทียบสคริปต์กันจริงๆก็คือมันจะคล้ายๆดาวถูกไหมมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมถึงไม่เล่นดาวแต่ด้วยความที่ถ้าเกิดว่าทางรายการนะครับ เลือกให้เป็นดาวมันก็จะเอื้อกับทางสตาร์หรือเปล่าฝั่ง LK ก็จะพูดได้ว่าเอ้ยมันจะเอื้อกับสตาร์หรือเปล่า ถ้าเกิดสมมติเลือกแฟมทางสตาร์ก็จะพูดว่าเอ้ยเอื้อกับ LK หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือเราให้สุ่มตอนหน้าเลยครับ เราไม่มีการเลือกเราปล่อยสุ่มเลย ผมว่าตรงนั้นมันน่าจะเป็นกลางมากที่สุด
ก็คือ ครับผมก็คือจะออกหัวหรือออกก้อยจะออกเป็นแฟมหรือจะออกเป็น
อะไรวะกูงงวะ
ดาวทาวก็อยู่อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมแต่เราคือเปิดให้สุ่มแล้วประมาณนี้ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
โอ้ งงไปหมดละ
ผู้ชมครับมีตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับผมที่อยากสอบถามเยอะ
โอ้โหมีเยอะกูว่าคุณผู้ชมมีเยอะแน่นอนอะ
ให้พี่อาร์ตลอง ตอบได้ครับถ้ามีตรงไหนสงสัยกัน
มึงดูคอมเมนต์ดิ
อ่าเกี่ยวอะไรกันเดี๋ยวนะเขาถามว่าทำไมไม่ใช้เมืองเดิม
ต อน SMD
จะโดนยิงจะโดนยิงทุกวันเลยเหรอต้องแจ้งอย่างนี้ครับด้วยเหตุการณ์แต่ก่อนหน้านี้เนาะที่มีแฟมเคยเล่นแล้วเมืองแตก อันนี้เนี่ยเกี่ยวกับสคริปต์เหมือนสคริปต์หลังบ้านนะครับที่มันแตก แต่ว่าตัวของเบคอนเองเนี่ยโดนยิงแต่ว่าตัวแฟมเองเนี่ยเขามั่นใจว่าเขายังไหวอยู่ เขาเลยบอกว่าโอเค ยังต้องลองดูแต่ตัวของเบคอนเองเนี่ยเขาบอกว่า ตรงเขาเนี่ยไม่ไหวเราเลยต้องเปลี่ยนครับ
รอบชิงแบบสุ่มไหมครับคืออะไร
โอเคเข้าใจได้ เป็นที่ฝั่งประเทศเขาเป็นคนชี้แจงมาเองว่าประเทศเขาไม่ไหว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ตามนั้นนะคนดูแพ้
มีตรงไหนไหมครับพี่อาร์ตเพิ่มเติม
ลองตอบตามเช็คก็ได้ครับ
อธิบายเรื่องกฎอันนี้ไปเอยอธิบายเรื่องนี้ไปก็ได้นะครับพี่อาร์ตพี่เรื่องที่ทำไมถึงตอน XD กับ Diamond Head เขาถึงโดนลบแต้มโดนลบแต้มเรื่องอะไร
อันไหนนะอันไหน แล้วมัน
ที่ Diamond เอยที่ Diamond Head ตีกับ XD ไงพี่ แล้วเขาโดนลบแต้มอ่ะ
ลบแต้ม
เขาไม่ได้โดนลบแต้มเรื่องขโมยรถแต่เขาโดนลบแต้มลบแต้มเรื่องเขาตีหน่วยงานกับโดนแบ็คลิสต์
ใช่ใช่ใช่
อืม อ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่ง พี่อาร์ตผมว่ามีคนคาใจจริงๆมันคาใจมันหยุดไม่ได้จริง
ครับ
คำที่ด่าตั้มเนี่ยว่าหมูเนี่ยขออีกทีครับเอาให้แบบชัดๆไปเลย นะเพราะว่าถามกันหลายคนจริง
ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นเชิงเหมือนว่า
อืม
อ่ะรู้ว่าว่าวมีแก๊งอะไรนะชื่อแก๊งอะไร
ๆ SMD เอ้ย
อ่ะเอ้ยเอาแก๊งอื่น
คนละทีไหม RD Ready Dead
อารีอ่ะอารี กูเล่นมาเชเนี่ยมาสับพวกมึงไอ้พวกแก๊งไอ้พวกหมู
อ่า
อ่ะแล้วถ้าเกิดพี่บอกว่าไอ้พวกไก่ มันก็อารมณ์เดียวกันถูกไหมแต่ถ้าเกิดพี่บอกว่า เอามาสับมึงอ่ะ ไอ้ว่าวไอ้หมู
อย่างนี้คือไม่ได้ละนี่คือเหมือนเจาะจงอย่างนี้เหรอถูกไหม
มันคือการเจาะจงเพื่อที่จะบูลลี่คนครับ
ครับ
ดังนั้นเราเอาถ้าเกิดพูดกันตรงๆคือ
บัตรบิน
เราก็ไม่รู้ว่า MD อ้วนทุกคนหรือเปล่า
อืมครับ
ถูกไหม
ด่าไก่ได้ธรรมดาถ้าไม่เจาะจงก็คือเอาง่ายๆคือถ้าไม่เจาะจงนี่คือด่าได้ ถูกไหมพี่ไอ้ควายไอ้กากไอ้ไก่เงี้ยมันถ้าเราไม่เจาะจงชื่อใครถูกไหม
อันนั้น มันเชิงเหมือนด่าว่าทีมอ่อนนะครับ
อ่าโอเค
ฮ่า คาใจจัด MD โดนตลอด ตลอดจริงยอมทุกอย่าง
แล้วทำไมไม่ด่าไก่ล่ะครับมันคือต่างคนต่างคำด่าครับ แบบอย่างเช่น จะด่ายังไงดีอะ แล้วทำไมไม่ถึงไม่พูดว่าด่าไม่ด่าอ่อนไปเลยล่ะ ถูกไหมทำไมต้องไปด่าไก่ล่ะทำไมไม่ด่า เป็ดล่ะทำไมต้องไปด่าอะไรอ่ะคนมันเปรียบเทียบได้เสมอฮะแต่ถ้าเกิดเราจี้ที่จะไปด่าเขาคนนั้น
อืม
ว่าไอ้หมูนั่นคือการบูลลี่ครับ
โอเคนะก็ เข้าใจพี่อาร์ตนะครับผมแล้วก็ใจเขาใจเราครับผู้ชมครับ
ยกตัวอย่างบัสมีคนบอกบัสซวยจัด บัสด่าไอ้จักรแล้ดำ
อืม
อันนี้คือต่างกันไหมครับ
พี่ตอนผมเอาน้องเข้า airdrop ก่อนนะพี่
ได้ออกมาแล้วออกมารอตรงเดิมห้ามไปไหนนะ
พี่
อันนี้คือบูลลี่นะครับ
กูอยากฟังอยู่
ถามว่า บัสด่าเชื่อมโยง OC อันนี้คือเรื่องมันจบไปแล้วอ่ะไม่อยากให้น้องมันโดนอ่ะแต่ผมยกตัวอย่างให้ฟังถ้าเกิดอยากฟัง ดับอย่างเช่นมีการด่าว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่บัสนะฮะ
มีน
อยู่มา 3ปีแล้ว
ฝามันอยู่ไหนวะ
ทั้งที่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในประเทศนั้นถึง3 ปี ก็กลับมีการโยง OC
อืม
เปิดคลิปอีกรอบได้ไหมครับคาใจอยากฟังอีกที
มีคนบอกว่าตั้มมันอ้วนไงแล้วบัฟหมูตอนฟันตั้มคือผิดไหมครับ ก็ตอนที่พูดว่าหมูอะครับเขาดันไปบอกพวกมึงนะฮะพวกมึงนึกออกไหมครับพวกมึง ไม่ได้เจตนาไม่ได้มีคำว่าด่าใครสักคนหนึ่ง พอเข้าใจใช่ไหมครับ
ไม่มีนะ ไปไหนวะ เออช่างมันเถอะเราหาก่อนก็ได้เพื่อหา
อ่ะเดี๋ยวอีกทีนึง
ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าต่อให้เรามีการหักแต้มของ ทาง LK เนาะแบบสมมติว่าขโมยรถ-5บูลลี่ตรงนี้หมู-5เท่ากับ LK อยู่เหลือ0แต้ม MD ดาบหลุดพ่อ-5แต้มสกอร์0อยู่แล้วลบเป็น-5แต้มยังไงก็ไม่ทันครับ
ชนรถด้วยนะ ชนรถด้วยนะ เอ้ยชนคนด้วยนะพูดผิด สรุป-20หรือ5เนี่ยกูงงเนี่ย
ตรงนี้เรา
ก็เดี๋ยวลอง วิดีโอเขาได้ครับ ว่า
เขาด่าว่าอะไรนะอ่ะขออีกทีครับ
เล่นมาเชครับพี่อ๋อเล่นมาเชครับน้อง
โอ้โหเอาดีๆมึงเล่นมาเชด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โง่ได้ใจกูเลยนี่หว่า
เอาไว้สับหมูเหมือนพวกมึงอ่ะ เอาไว้สับหมูอย่างพวกมึงอ่ะ
อะไรหมูอะไรมึงหมูอะไร
เอาไว้สับหมู
มึงฟังกูนะทำอะไรหมู
คืออะไรมึง
สับหมูอะไรฮัลโหลใครหมูไอ้เฮ้ย
พี่มันหลุดฮัลโหลใครสอนมึงบูลลี่เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูด่ากับมันเอง
บูลลี่อะไรครับผม
เอ้าดีๆเฮ้ยทำไมต้องด่าหมูด้วยอ่ะบูลลี่
เรื่องชนคนเหรอเรื่องชนคนล่ะ อ้าวผมจะพูดเกริ่นให้ฟังว่าด้วยกติกาครับ มันไม่ได้มีครอบคลุมตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเรามานั่งนับว่าใครชนคนบ้าง ไม่ไหวครับ
รักพลอย
รักพลอย มันก็ไม่ควรพูดออกมาอยู่ดีอะต่อให้พูดมาพวกมึงพวกอะไรอะมันก็รู้นะว่าเป็นไอ้ตั้มคมครับ มันก็รู้นะว่าเป็นไอ้ตั้ม ว่ามันใครเป็นคนถามอะ มันเกี่ยวด้วยหรอวะพวกมึง
ไม่ใช่ไม่ผิดครับเอางี้ผมอยากให้มันอยู่ที่ เป็นการน้ำใจนักกีฬามากกว่าเนาะเรื่องพวกนี้รู้ว่าใครอะไรควรทำไม่ควรทำมากกว่าครับ ทั้งการหนีทั้งการเล่นไฟหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันอยู่ที่วิธีการเล่นนะครับแต่ว่าน้ำใจนักกีฬาจะมีอีกหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง พอเข้าใจใช่ไหมครับ วิธีการเล่นมันต่างกันครับ
รู้งี้ไล่ชนรถแม่งดีกว่ามันกว่าเยอะ
นั่นแหละครับข้อก็ประมาณนี้แล้วกันเอาที่เรา แถลงประมาณนี้แล้วกัน
โอเค
พูดไปหมดแล้ว
ก็คือตัดสินไปแล้วเนาะมัน เท่านี้แหละครับผมก็คือจะมาชี้แจงให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันโอเคครับพี่อาร์ตไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะพี่เนาะ
ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณพี่อาร์ตขอบคุณสเต็งมากเลยครับ โอเคครับผู้ชมครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสกอร์ก็ได้เห็นทางหน้าเพจไปแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นทางด้านของ ADK นะลัคกี้ครับ10-0นะครับผมชนะเข้ามาเพื่อมารอเจอกับไรรักในวันที่ 21 และ 22 นะครับผมอย่างไรก็รอติดตามกันได้เลยครับว่ารอบ grand final ใครจะเป็นผู้ชนะในรายการ All Star Arena 2024 ซีซั่นที่ 1 นะครับผมสำหรับวันนี้
รักแหม่ม
ทางด้านของ All Star มีเรื่องที่จะชี้แจงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมประการใดที่ไม่พอใจยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม All Star Arena ขอจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกสปอนเซอร์ครับสวัสดีครับ
อวยพรวันเกิดน้องพลอยให้หน่อนะครับพี่ชุย
Happy Birthday ครับน้องพลอย